สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เป็นวันหยุด หยุดวันแม่นะครับ อืม
ครับผม
ตลาดก่อนวันแม่ก็ไม่ค่อยคึกคักอะไรมาก
อืม ครับผม
ตลาดอเมริกาก็ลงมานะ
เงียบๆนะนะอืม
อืม มาพวกเรามาอัปเดตพอร์ตของ Monkey เค ที กันนะครับ เป็น systemtrade นะครับ อ่า เชิญที่คุณไหมก่อนเลยครับ
ครับผม อ่ะมาดูนะครับของมังกี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมยังเป็นตลาดปิดอยู่เลยครับที่เป็นตลาดอ่ามังกี้นี่เป็น daily นะครับผมยังเป็นตลาดปิดอยู่จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่าฮะก็ทั้งสองตลาดเลยครับทั้งพอร์ตเจ็ดและพอร์ตสามพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีตัวเข้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาดูดูที่สตรีมมิ่งนะครับอืมสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะดูนะครับ ส่วนของสตรีมมิ่งที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนี้ครับ ตลาดปิดก็เราก็ไม่มีการซื้อขายในพอร์ตเจ็ดนะครับผม
อืม ครับ
นี่พอร์ตสามก็เป็นเหมือนกันครับผมเหมือนกันเพราะฉะนั้น transaction ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะพอร์ตเจ็ดเราก็ไม่มีซื้อเพิ่มอะไรนะครับผมพอร์ตสามแล้วก็ไม่มีซื้ออะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม มังกี้ยังเป็นตลาดปิดอยู่นะครับเป็น day trade ที่ยังไม่ได้เทรดมาเกือบปีแล้วครับผมคุณตั้ง
เกือบปีแล้ว ครับ
ครับผมใช่ใช่เราอยู่เป็นอย่างนี้อ่ะดูเคทีดูครับผม
ครับ ไม่มีเทรดก็ไม่ต้องเทรดนะครับ แหม
อ่าฮะ
เคที
ใช่ครับ
ตลาดอยู่ด้านบนนะครับ ยังคงเป็นตลาดปิดอยู่เหมือนเดิม แต่ผมเท่าที่เล็งๆดูนี่ก็ค่อนข้างจะสกอร์สูงแล้วนะ เริ่มจะใกล้เคียงที่ถ้าหุ้นยังคงรักษาโมเมนตัมขึ้นอยู่ได้ก็ เค ที ก็อาจจะได้เข้าใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้มั้งครับ อ่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับตลาดตัวนี้เลยนะครับ
อืม
ถ้าสั่งเปิดก็คงจะอาจมีหุ้นเข้านะครับ แต่ตอนนี้ตลาดยังคงปิดอยู่นะครับ ทั้งสองพอร์ตก็เลยไม่มีหุ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมพาดูตัวพอร์ตเลยนะครับ ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เค ที SET ร้อย ไม่มี transaction นะครับ เคที
อ่า
SET สองร้อย ไม่มี ส่วนในพอร์ต เค ที SET ร้อย ไม่มีหุ้น เค ที SET สองร้อย มีหุ้นปันผลที่ยังไม่ได้ขายนะครับ
ครับผม
ก็สรุปว่าเป็นพอร์ตเปล่านะครับ ยังไม่มีอะไร
อืมครับผมจะเป็นอย่างนั้น
มา สำหรับตลาดโลกมาคุณหมายพาดู crypto ก่อนเลยไหมครับ
อืมคริปโตมา
อ่า crypto
ครับผม
มีโซลาร่าอยู่เหรียญหนึ่งเขียวนะครับ แล้วก็เหรียญไทยนะครับ บิตคับก็เขียว
อ่าฮะ
ตอนนั้นเขาแดงกันนะ
ตลาดโลกแดงอือฮึใช่
โอ้เรียกว่า บิตคอยน์นี่ sideway แบบนี้ บีบหัวใจมานานนะครับเนี่ย ไม่ไปไหนสักทีเนี่ย
นี่ ใช่ครับผม
ครับนานเลยนะครับ ก็ทนทนหน่อยยังอยู่ในแนวต้านใหญ่ชุดนี้อยู่เลยนะครับ เรียกว่า reversal pattern เนี่ยทำได้ครบถ้วนแล้ว แล้วก็ แหมคุณหมายน่าลุ้นเนาะเป็นขาขึ้นเนาะ
ลุ้นอ่าใช่ครับผมน่าลุ้น
ครับครับแต่ว่าโมเมนตัมยังไม่มานะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อือฮึ
สัปดาห์ที่แล้วก็หุ้นอเมริกาคุณหมายก็ทิ่มหัวลงนะ อืม
อืม
นี่
ใช่ครับ
นี่นะครับทั้งสัปดาห์เดี๋ยวถ้าถ้ามอง weekly ก็เป็น week ที่ สีแดงนะครับ NASDAQ ดาวโจนส์ดาวโจนส์ดาวโจนส์อยู่กับที่ดีกว่าไม่ไม่ไม่ได้ลงหรอกนะครับแต่
อ่าใช่ใช่ใช่ โอ้
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ เนี่ยเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ ลงมาแรงนะครับ
ก็ถึงเวลามันลงตรงนั้นพอดีเนาะคุณตั้งเนาะ
อืมเนี่ยยังกำลังหลงหลงกับ Apple อยู่เนี่ยดูสิเรียบร้อยเลยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า ก็หลุดเทรนแล้วนะครับ
อืม
จะลากยังไงก็หลุดนะครับ Apple เนี่ยแน่นอนละอืม
อ่า
อืม ก็รอดูกันไปนะครับ มีอีกตัวหนึ่งคุณไหม
ครับผม
ทองคำ
อืม
ทองคำผมไม่ชอบให้เขาอยู่หลุดมาข้างล่างนี้เลยอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ลงมาอยู่ในคู่ขนานซะแล้วครับ
โอ้โห ลงมาแล้วนะคุณตั้งโอ้
อืมอืม
เหมือนเหมือนว่า ตลาดโลกนี่รู้สึกว่าย่อลงมาหมดเลยนะ
เอ๊ะเป็นเพราะ Dollar Index แข็งหรือเปล่าเนาะนี่นะครับ
อ่า
Dollar Index เรียกว่า ช่วงประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นขาขึ้นเลยนะครับ อ่าสิบแปดบาร์
อ่าฮะ
สิบแปดบาร์นี่ก็จะเดือนแล้วนะครับสิบเก้าบาร์เนี่ย เป็นขาขึ้นรัวๆเลยนะครับ อืม ก็พาให้หุ้นก็ลงเนาะ
อ่าฮะ
ทองก็ลงนะครับ อืม
อืม
น้ำมันไม่ลงนะครับน้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้น
อืม ชนแนวต้านแล้ว
อืมโลกก็ยังไงกันอย่างเงี้ย
ครับ
นะคุณตั้ง เราไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะเนาะ
อ่าแล้วหุ้นไทยแล้วครับคุณหมายนี่หุ้นไทย หุ้นไทยวันนี้หยุดนะครับแต่ว่า
ขยับมาหน่อยอ่าฮะ
กลับมาอยู่ในคู่ขนานสีเหลืองได้นะครับ อืม
ถือว่าโอเคนะ
ครับ
รอรอรอจังหวะ
งั้นสีฟ้า สีฟ้าเราลบทิ้งไปก่อนแล้วกันนะก็เป็นสีเหลืองเดิมที่อยู่กันมายาวนานนะครับกลับขึ้นมาแล้ว นะ
อืม
อืม
รอจังหวะนะ
อืม ก็ น่าจะมีจังหวะให้เล่นบ้างนะคุณหมายนะมังกี้ใกล้เคียงไหมเนี่ย
ก็ใกล้อยู่เหมือนกันนะคุณตั้ม
พวกนี้เราเราเองก็
ยังไม่เข้าสักทีเลย
ครับเราเองก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะครับก็คำนวณกันตอน สี่โมงสิบห้าเลยนะครับว่าตลาดเปิดหรือไม่เปิดก็ตามตัวเลขกันไปเลยไม่ไม่มีความรู้สึกเลยคุณหมายเนาะ
ใช่ครับโอ้สบายขึ้นเยอะเลยครับปีนี้
สบายนะครับ ครับ systemtrade ก็คืออย่างนี้นะครับว่าเราก็เข้าตามระบบที่เราวางแผนไว้ก่อน
อ่าฮะ
นะครับ เราทั้งสองคนเองเขียนโปรแกรมเองก็ไม่ได้รู้นะครับว่า Market จะเปิดหรือจะปิดนะไม่รู้
ครับผมใช่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
อืม รู้พร้อมๆกันเลยเนาะ อืม
ครับผมมันก็ดีอย่างครับสบาย
สบายนะอ่าใช่
อ่า
เพื่อนๆที่อยากสบายด้วยก็ลองดูนะครับว่า อ่าผมแชร์ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการนะครับทุกวันที่หุ้นไทยเปิดก็จะมีข่าวสารจาก Monkey เค ที ให้สบายกันนะครับ
ครับผมใช่ครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ